สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M ยี่สิบเอ็ด มือถือที่ต่อยอดจาก M สามสิบเอ็ด ที่ยังคงคอนเซปต์แบตสุดอึด หกพัน มิลลิแอมป์ส่วนสเปคอย่างอื่นจะน่าสนใจมากแค่ไหนนั้นไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีครับ Let's go หลายๆคนทราบกันดีครับว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ต่อยอดมาจากตัว M สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีว่าซีรีส์ M เนี่ยเป็นอีกซีรีส์หนึ่งของทาง Samsung ที่ทำสเปคมาได้จัดเต็มมากทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็น signature ของรุ่นนี้เลย แล้วก็เรื่องของสเปคอื่นๆที่ถือได้เลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มไม่แพ้กับซีรีส์ A เลย แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะได้ไม่เหมือนกับซีรีส์ A ก็คือในด้านการดีไซน์ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นที่การดีไซน์เลยแหละครับ เริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอรุ่นนี้ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus ครับ ชีตหน้าจอที่เลือกใช้เป็นระดับ Super AMOLED นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าความคมชัดเนี่ยมีในระดับหนึ่งเลย และยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อรุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ ในด้านของระบบเซ็นเซอร์รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง และจุดเด่นของรุ่นนี้ถึงรุ่นนี้จะให้แบตมาอึดครับ แต่น้ำหนักตัวเครื่องนี่เบาพอสมควรเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมเท่านั้นครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคุณผู้ชายก็ได้ คุณผู้หญิงเนี่ยยิ่งจะดีมาก เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบมือถือที่แบตอึดๆเนาะ โอ้โห อยู่ได้นานๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ต้องการน้ำหนักเยอะๆฮะ เพราะว่ามันพกพายาก ส่วนมาดูในการทำงานกันบ้างครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะรันด้วย Android สิบ แน่นอนครับ พร้อมครอบทับด้วย One ยู ไอ จากทาง Samsung เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้เป็นตัวแรงเลยครับ Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ครับ ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม สิบ นาโนเมตร เป็นแบบ Octa Core ครับ ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และมาพร้อมกับ จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม ในด้านความเร็วด้านการเล่นเกมก็ได้ การใช้งานก็ดีเนี่ยรุ่นนี้ครับ เป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันกับตัว ซีรีส์ A หลายๆตัวเลยครับ อย่างเช่น เอ ห้าสิบเอ็ด เอ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าโดยรวมด้านการใช้งานรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ แรมรุ่นนี้จะมีเลือกอยู่ที่ สี่ กิก แล้วก็ หก กิกครับ ส่วนรอมจะมีอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถใส่ micro card เพิ่มได้ครับ ซิมเป็นแบบ สาม สล็อตนะครับ ส่วนรอมเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ครับ แน่นอนในด้านความเสถียรก็จะได้ในระดับหนึ่ง ส่วนในเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัวครับ Triple Camera ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ บวกมากับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และก็ Depth Sensor อีก ห้า ล้านพิกเซล และรุ่นนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้ด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้ก็จัดเต็มกับกล้องหน้าถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ซึ่งถือว่าถ้าเทียบในงบประมาณนี้แล้วเนี่ย กล้องหน้าก็ถือว่าให้ความละเอียดมาจุใจพอสมควรครับ ส่วนจุดเด่นมากๆของรุ่นนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของแบตเตอรี่ครับ โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง หก หกพัน มิลลิแอมป์และ fast charge ระดับ สิบห้า วัตต์ซึ่งแน่นอนครับว่าในด้านของการใช้งานเนี่ยโอ้โหเล่นได้นานทั้งวันทั้งคืนเลยแหละครับและแน่นอนว่าจุดเด่นๆก็คือสามารถ standby ได้นานถึง ยี่สิบ กว่าวันและข้อดีเพิ่มเติมอย่างที่เราได้เกริ่นไปว่าน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้หนักมากเลยครับถือว่าเบาอยู่ในเกณฑ์ที่จับถือได้ทั้งคุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิงอันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นข้อดีของรุ่นนี้ถึงแบตจะอืดแต่ว่าน้ำหนักก็เบาและแถมยังมี fast charge มาให้ด้วย Galaxy M ยี่สิบเอ็ด เปิดตัวในต่างประเทศเราเรียบร้อยครับแต่ว่านะครับรุ่นนี้นะครับมีไปโผล่ในเว็บไซต์ Samsung Thailand ครับณเวลาที่เราอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้ยังไม่เข้านะครับแต่ถ้าเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แต่ณเวลานี้นะครับเรารู้ได้ก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีเราเลือกอยู่ทั้งหมดสามสีครับก็คือสี blue ครับสีน้ำเงินนะครับสี black สีดำแล้วก็สี green นะครับสีเขียวนะครับก็ไปลองดูกันได้ที่เว็บไซต์ Samsung Thailand ที่ได้แบบเปิดเผยข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสเปคหรือรูปแบบการดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับเข้าไปดูกันได้และเท่าที่เห็นได้ครับรุ่นนี้ยังไม่ได้มีราคาเปิดจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับแต่ว่าณเวลานี้ได้คาดไว้แล้วว่าจะมีรุ่นที่เปิดจัดจำหน่ายก็คือตัว แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ เท่านั้นครับส่วนในด้านของราคาอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอบอกราคาที่เปิดตัวในประเทศอินเดียกันก่อนนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเตรียมวางจำหน่ายในประเทศอินเดียแล้วนะครับส่วนไทยก็เตรียมเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารอรุ้นราคาที่เปิดตัวนะครับน่าจะอีกไม่นานนี้แต่ว่าราคาในอินเดียจะอยู่ที่ราวประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทซึ่งก็ถือว่าเป็น rate ที่ไม่ได้แพงจนเกินไปและก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับคือโดยรวมๆก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับเนื่องจากรุ่นนี้การดีไซน์อาจจะไม่ได้ดูดีมากเท่ากับรุ่นอื่นแต่ว่าในด้านการใช้งานด้านในเนี่ยโอ้โหจัดเต็มไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลยครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M ยี่สิบเอ็ด คิดยังไงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ